โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรก นาน โอ้มีมาหนึ่งแต้มครับ สวัสดีตอนแปดโมงสิบนาทีครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องมายามตุ้มดักปลาไหลครับ ใส่ตุ้มดักปลาไหลไว้หกหลังครับ ใส่ไว้ตั้งแต่ เย็นวันเสาร์ครับ นี่ก็เช้าวันจันทร์เนาะ ก็เป็นเวลาสองคืนหนึ่งวันครับ นี่ก็มายามสายนะครับเพราะว่า มาเช้านี่มัวแต่ไป ยามมุงนักกุ้งครับเช้านี้ กุ้งก็พอได้กินอยู่ครับ ไป แล้วลองมาดูปลาไหลครับ มีตัวเขาไหมใส่ไว้ตั้งสองคืนปะนี่ นี่มาลุ้นหลังแรกครับ มีตัวเขาไหมนะ โอ้ ไม่มีครับ เปิดฉากมาหลังแรกก็ไม่ดีเลย หลังที่สอง หลังที่สองว่าไง โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรก หลังที่สองนี่นี่ครับ ใส่ก็กำลังพอขัวครับ หลังนี้ว่าไงหลังที่สามนี่ สวดสวดไหมนะ อืม โอ้ หลังที่สามก็มีมาหนึ่งแต้มครับนี่ ใส่ราวๆกันแหละ หลังที่สี่ ไม่มีตัวไหมหลังที่สี่โอ้ บุ่งขน นั่น หลังที่สี่ก็มีตัวครับ นี่ ใส่ราวๆกันเลยครับ ไปชมต่อครับ มา เดี๋ยวมาดู หลังที่ห้าครับ ไหนล่ะวน หลังที่ห้าว่าไง สวดสวดไหม โอ้หลังที่ห้าก็มีตัวครับ เข่าหลังละตัว นี่ หลังที่ห้า ใส่ราวๆกันเลย ไป ไปชมหลังสุดท้ายครับ มีตัวไหม เรามาลุ้นหลังสุดท้ายครับ โอ้ยใส่ไว้ตั้งสองคืนปะนี้เนาะ มันน่าจะเขา หลายตัวนะ เราจะมืดปลาไหลนี่หว่า นี่ยังไง ไหนล่ะโอ้ยตรงนี้ครับ มา มาลองลุ้นดู หลังสุดท้าย สวดสวดไหม หลังสุดท้ายนี่ โอ้มีมาหนึ่งเต็มครับ หลังสุดท้ายก็ นี่ ใส่ราวๆกันเลย โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูผลงาน มาดูครับตุ่มหกหลัง นี่ ไม่เข้าแค่หลังนี่หลังเดียวครับ เปิดฉากมาหลังแรกเลยนี่ เหี่ยวใจไม่ดีเลย โอ้ ก็ยังดีครับเข่าหลังละตัวครับเนี่ย มานี่ครับดูผลงาน ปลาไหลห้าตัวครับนี่ ใส่ราวๆกันเลยแหละนี่ ใส่กำลังพอครัวครับนี่ พอได้ครัวก็เอานะครับเนาะ ช่วงนี้ปลาไหลหายากครับแล้วก็หอยเชอรี่ก็หายากเลยครับนี่ พอได้ครัวนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ดีมาก